สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นนะครับ ตามที่นัดหมายกันเมื่อวานที่มีการรีวิวเบลเล่กับพี่เอไปนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Porsche นะฮะ ตามสัญญาเลย Panamera นะครับ เป็นรุ่น Executive นั่นก็คือรุ่นช่วงยาวนะครับ ยาวยังไงนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่นั่งสบาย ที่สุดของ Panamera ดังนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บต้องรู้สเปคกันแล้วแหละฮะว่ามันยาวขึ้นกว่ารุ่นปกติเท่าไหร่นะครับ เฉพาะตัวรถนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ จะยาวมากกว่ารุ่นปกติถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ แล้ว wheelbase นะฮะฐานล้อนะ กว้างเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นั่นก็คือเหตุผลทำให้เวลาเรานั่งที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มันเกิดความสะดวกสบายที่เพิ่มมากขึ้นครับ แล้ววันนี้นะฮะได้ยินแบบนี้แล้วก็อยากจะรู้เรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ Panamera Executive นะครับมาด้วยเครื่องยนต์นะครับเบนซินไฮบริดนะครับ สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับเป็น วี หก นะครับ Twin Turbo นะครับและที่สำคัญแรงม้านะครับรีดกันมาได้ทั้งหมดเป็นแรงม้ามอเตอร์บวกกับเครื่องยนต์นะครับ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าครับ และศูนย์ถึงร้อยนะฮะทำกันได้ดีอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีนะครับ top speed จัดกันไปเลยนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสิ่งที่ทำให้ได้ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาวินาที นั่นก็คือเขามีแรงบิดนะครับ torque รวมระหว่าง เครื่องยนต์และมอเตอร์นะครับ รวมกันสูงสุดถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว นี่แหละฮะคือสเปคที่พูดได้อย่างเต็มปากว่าคือรถซุปเปอร์คาร์สี่ด่านนะครับ เอาละฮะ เรามาดูกันคันนี้นะครับ ออปชั่นสุดทะลักกัน ไปเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรบ้างเริ่มต้นจากตัวสีรถนะฮะ สีตัวรถนะครับ มาด้วยสีเคยอนนะครับ ซึ่งถือได้ว่าณตอนนี้เป็นสีที่ยอดฮิตมากๆนะครับ อันดับที่สองครับ เรามาดูที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นตัว พี ดี แอล เอส Pass นะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัว Matrix ซะด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปหายากมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ และมาด้วยชุดแต่งรอบคันที่เรียกว่า Sport Design Package นะครับ มีตรงไหนบ้างครับ นี่ครับลิ้นหน้านะครับ แล้วมีการ config ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนตัว trim ต่างๆนะครับ ช่องดักลมต่างๆนะครับ มีการ config ให้เป็นสีดำเงานะครับ เป็น black high gloss นะครับ ลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ และมาดูด้านข้างครับ ตัวล้อนะ มาด้วยล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ลาย Exclusive Design นะครับ เป็น Panamera Exclusive Design นะครับ จะค่อนข้างลงตัวนะครับ เพราะมีการเล่นสีนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ปัดด้วยโคมนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ ยางนะ มาด้วยยางสนามเลย Michelin Sport นะครับ Pilot Sport โฟร์ เอส นะตัวนี้เป็นซีรีส์สำหรับลงสนามได้ทันทีนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับ มีการ config เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นช่องดักลมแก้มด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นโครเมียมเป็นแบบ brushed chrome นะครับ เป็นโครเมียมแบบเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะพ่นเงาอ่าพ่นพ่นด้านเนาะนะฮะ ตรงนี้ขอบนะฮะ ขอบกระจก mirror ตรงนี้ config เพิ่มนะนะฮะ เป็น black satin นี่คือดำเงานะครับอ่าโทษทีฮะ อันนี้เป็นดำด้านนะฮะดำด้านดำด้านนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ กุญแจเป็นแบบ Comfort Comfort Access นะครับ Keyless และก็มาด้วยประตูแบบ Soft Close นะครับอ่าถัดมาครับมาด้านด้านข้างด้านข้างของตัวรถแล้วก็ด้านท้ายนะครับ เห็นโลโก้ตรงนี้ไหมครับ เป็นตัวบ่งบอกชื่อรุ่นนะครับ Executive นะครับ Executive นะครับ ตัวนี้ก็คือช่วงยาวนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับ Sport Design Package เนี่ยก็จะมีในชิ้นนี้นะครับ ด้านด้านด้านท้ายของตัวรถ แล้วก็จะมีตัว side skirt ด้านข้างนะครับ แต่ตรงนี้ที่เห็นชัดเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปลายท่อนะครับ ตัวนี้ปลายท่อดำเนี่ยจะมาพร้อมด้วยกับ Sport Exhaust นะครับ ก็คือจะสามารถปรับเสียงท่อได้ ส่วน wing หลังตรงนี้สามารถปรับ manual ได้ขึ้นลงได้ และสามารถให้เขาทำงานเป็นอัตโนมัติเวลาที่เราใช้ความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็จะทำงานขึ้นเองอัตโนมัติ ส่วนที่ปัดน้ำฝนหลังตรงนี้ wiper ตรงนี้เป็นออปชันเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ standard จากโรงงานที่เห็นทั้งหมดที่อ้นพูดทั้งหมดเนี่ย เวลาเรา config รถนะฮะในการสั่งรถป้ายแดงจ่ายตังค์เพิ่มทั้งหมดเลยนะนะคราวนี้เรามาดูภายในกัน คันนี้ถือได้ว่า เป็น Luxury Sport Sedan Supercar นะครับ แต่ก่อนจะเปิดข้างในนะครับ ขอม้วนมาทางนี้ก่อนนะฮะ ออปชันตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เราเรียกกันว่า Head Up Display นะครับ Head Up Display ก็คือจะเป็นตัวที่แสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ขึ้นไปที่กระจกเวลาที่เราขับรถนะครับ และก็ตัวนี้ก็จะมีตัว Blind Spot นะครับ นี่สีดำๆอยู่ด้านข้างนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับของตัวกระจกนะครับอ่าเวลาถ้าเกิดเราแซงรถแล้วมีรถอยู่ด้านข้าง เขาก็จะเตือนว่าอ๋อมีรถอยู่ด้านข้างนะครับอ่าอ่าวนกันมาครับ มาดูออปชันภายในเพิ่มเติมนะครับ สีภายในของคันนี้นะครับเป็นสี two-tone เราเรียกกันว่า Black and Cohiba Brown นะครับ เป็นสีเฉพาะของ Porsche กันเลยนะครับเนี่ยฮะ Cohiba Brown นะครับ มันก็จะเป็นออกสีแบบน้ำตาลแบบเป็นน้ำตาล Exclusive นะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับ เครื่องเสียงมันมาด้วยเครื่องเสียง Burmester ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ระหว่าง Burmester กับเครื่องเสียง Bose เนี่ยราคาห่างกันเวลา config เนี่ยร่วมประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมี Silk Guard นะครับการลื่นแผ่นการลื่นตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม มีโลโก้คำว่า Panamera โฟร์ นะครับ เบาะนะครับปรับได้ทั้งหมด สิบสี่ ทิศทาง นี่เลือกเบาะมาเป็น สิบสี่ ทิศทางนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูหัวหมอนสิ มีโลโก้สแตมป์หัวหมอนมาด้วยนะฮะอ่าตรงนี้ก็จ่ายตังค์เพิ่มนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวขอไปดูทางด้านฝั่งซ้ายมือมีออปชันอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวอ้นขอเข้ามาในตัวรถนะ แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะ เข้าตามกันมาเลยนะฮะ ในออปชันของตัวรถเปิดเข้ามานะฮะ หน้าจอตัว พี ซี เอ็ม เนี่ยก็ค่อนข้างแบบดูทันสมัยนะครับล้ำยุคแน่เปิดมาปุ๊บเห็นไหมในตัวจอ พี ซี เอ็ม นะครับจะมีคำว่า Sport Exhaust System ตรงนี้คือสามารถเปิดและปิดตรงนี้ได้นะครับ สปอยเลอร์นี่สปอยเลอร์หลัง manual ปุ๊บ เดี๋ยวตอนจบจะพาม้วนไปดูนะฮะว่ามันยกขึ้นยังไงนะครับ ช่วงล่างนะ ช่วงล่างของ Panamera นะครับ สามารถที่จะปรับได้กี่รูปแบบกันเรามาดูกันนะฮะตรงนี้ช่วงล่างนะครับสามารถปรับความสูงได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับ Low Medium แล้วก็ Lift นะครับ ก็เวลาเข้าห้างอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในคันนี้นะครับมาด้วยตัว Sport Chrono Clock นะครับนาฬิกาตรงนี้นะฮะอ่านะครับ แล้วก็ Assistant นะครับ เวลาดูรถ Porsche นะครับ ไม่ว่าจะมือหนึ่งหรือมือสองยังไงก็ต้องดู Assistant นะครับ Assistant คืออะไร คือสิ่งที่เป็น Safety เพิ่มเติมนะครับ คันนี้มีอะไร มี Lane Keep นะครับ รักษาเลนนะครับ แล้วก็ Lane Change Assist คือตัว Blind Spot ที่ที่ให้ดูด้านข้างหูกระจกนะครับ ตรงนี้คือหลักๆนะครับ แล้วก็ ในคันนี้นะครับ ก็ยังมาด้วยออปชันเขาเรียกว่า Parking Assist บวก Surround View ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ หัวเกียร์อ่ามาดูหัวเกียร์นะฮะ หัวเกียร์เป็นแบบ Exclusive นะครับ Exclusive คือจับแล้วมันจะแบบพอดีพอดีมือนะครับ ก็คือจะมีตัวหนังตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีโลโก้สแตมป์ Porsche อยู่ตรงนี้ พวกโลโก้ตรงนี้ครับ ตรง arm เนี่ยฮะ arm storage เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะ แล้วตัว Wireless Charger อยู่ตรงนี้ Wireless Charger ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะ config เพิ่มเติมนะฮะ ภายในเนี่ยอ้นค่อนค่อนค่อนข้างชอบมากเหตุผล เพราะว่ามันดู look แบบสปอร์ตบวกบวก luxury นะครับเนี่ยดูอย่างพวงมาลัยเนาะนี่ครับมีการ config สีดำตัดกับสี Cohiba Brown นะครับ ให้ความรู้สึกว่าลงตัวมากๆนะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันว่าเวลาเข้านั่งแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยอยากให้ดู ambient light นะครับที่ตรงขอบลำลำโพงนะที่แผงประตูอ่าเป็นสีเขียวนะครับเท่มากๆเลยนะฮะเอาละครับ เดี๋ยวเราไปเบาะหลังกันดูว่าเรานั่งเป็นอย่างไรกันบ้าง เวลาที่นั่งในตัว Exclusive Executive นะฮะ อันดับแรกเปิดเบาะมานะครับ แผงประตูนะครับ มีตัว Electric Sunblind นะครับ ก็คือม่านไฟฟ้าของประตูคู่หลัง อันนี้เป็นออปชันเพิ่มนะครับอ่าแล้วก็ตัว Passenger นะครับ Entertainment ตัวจอหลังตัวนี้ก็ใส่เพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวซอสต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นจากอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบสองบวกสองนะครับคำว่าสองบวกสองก็คือที่นั่งด้านหน้าสองที่นั่ง ด้านหลังสองที่นั่ง ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่นั่งตรงกลางไม่มีนะครับ ออกแบบให้ดูเป็นแบบเป็นเล้าเป็นแบบ luxury เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เท้าแขนเนี่ยสามารถที่ที่จะปรับลงมาแบบนี้ได้มีโลโก้ด้วยนะมีโลโก้ Porsche ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เก็บเอกสารเพิ่มเติมนะฮะในรายละเอียดเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดควบคุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นพวก audio ต่างๆนะครับ สามารถควบคุมตรงนี้ควบคุมแอร์ได้และที่สำคัญนะครับ เบาะนะครับ เบาะหลังเนี่ยยังเป็นเบาะอุ่นด้วยนะฮะแอร์แบบนี้เขาเรียกว่า Air four Zone ดังนั้นเวลา config เนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินเช่นเดียวกันนะฮะหลังคานะครับ หลังคาเป็น panoramic glass roof ตรงนี้ก็ต้อง config เพิ่มขึ้นมานะฮะเอาละฮะนี่คือรายละเอียดนะครับของตัว Panamera Executive นะครับอ่ะ ตัวเบาะนะครับยังเบาะหลังเนี่ยยังสามารถปรับ เบาะได้ด้วยนะครับสามารถปรับตัวรองน่องได้สามารถปรับเอนหลังได้อ่ะเดี๋ยวอ้นให้ดูเนาะณตอนนี้คือตำแหน่งที่ใช้งานปกติ แล้วเดี๋ยวอ้นเอนเห็นไหมฮะ ดีนะ ได้อารมณ์แบบเป็นเป็นแบบ luxury แล้วก็แบบได้อารมณ์เหมือนกับสปอร์ตเพราะว่าตัวเบาะหลังเองเนี่ยเขาก็เป็นแบบลักษณะคล้ายๆก้ำกึ่ง bucket seat เช่นเดียวกันนะครับก็ให้แบบ ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตเช่นเดียวกันแม้กระทั่งคนนั่งนะนะฮะไม่ใช่แค่แบบว่าแค่คู่หน้านะฮะคู่หลังก็ได้ feeling เดียวกันด้วยนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับด้านท้ายนี่ wing หลังนะครับ อันนี้อ้นปรับ manual เพิ่มขึ้นมานะครับ ดูแบบล้ำยุคมากนะครับแล้วไฟท้ายเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยครับคาดยาว คือสวยมากเลยนะครับอ่ะไหนๆมาแล้วอ้นพาวนไปดูไฟหน้าด้วย ว่าเวลาที่ไฟหน้าแบบ matrix เนี่ยเขาทำงาน มันสวยขนาดไหนนี่เลยนะฮะตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโปรเจคเตอร์ใหญ่ นะครับส่วนคำว่า แอล อี ดี Matrix เนี่ยก็คือประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Matrix มีหน้าที่ในการที่กระจายแสงและก็รวมแสงทำให้แสงสว่างเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนในยามค่ำคืนมากกว่าตัวที่เป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับ เอาละฮะทั้งหมดตรงนี้นะครับ กับเจ้า Panamera โฟร์ อี นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับตัว Executive นะครับเป็นรถโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยตัว Panamera หายากมากๆนะครับถ้าหมดคันนี้ไปนะครับก่อนหน้านี้ที่ส่งมอบไปให้กับลูกค้าที่ระยองนะครับตามที่ติดตามกันมาเนี่ยคันนั้นก็ ค่อนข้างยากแล้วมาเจอคันนี้นะฮะออปชั่นขนาดนี้ก็ถือว่ายากมากนะครับแล้วถ้าเกิดออเดอร์กันใหม่บอกได้เลยครับปีนี้ส่งมอบรถไม่ทันแน่นะครับยังไงถ้า config รถใหม่วันนี้ Panamera Executive นะครับต้องรับรถกันประมาณต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าแน่นอนนะครับวันนี้สนนราคากับคันนี้นะครับสิบล้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะใครสนใจนะครับก็ทักทายเข้ามากับเบอร์ ศูนย์สอง ครับ ห้าแปดเจ็ด สี่หกหกหก และ ศูนย์แปดหก หกหกแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า เบอร์ฮอตไลน์สองเบอร์นี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกับ แอท เอ อี วาย Auto ครับเอาละฮะช่วงท้ายขออนุญาตนะครับทักทายแฟนเพจที่เข้ามากันนิดนึงนะครับแล้วก็ให้ชมรถช่วงท้ายกันต่อนะครับอ้าวเชิญชมครับ สวัสดีครับคุณเกตนะครับ รถสวยมากๆเลยนะฮะสวัสดีครับคุณลวิตานะครับสวัสดีครับคุณรสุคนนะครับ สวัสดีครับคุณณัฐกิจนะครับ สวัสดีครับคุณพิชมนนะครับ สวัสดีครับคุณไมสโตนนะฮะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอ้นอ่านไม่เจอนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าออปชั่นแน่นมากๆนะฮะคันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณวัฒนะวัฒนธรนะครับ คุณวีนะครับใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะฮะกดคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะครับ ใน AEY Auto Import กับรถหรูนำเข้านะครับ ทุกค่ายทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงและรถมือสองบอกได้เลยว่ากดติดตามกันไว้ให้ดีนะครับ แล้วเราจะมีรถมาอัปเดตกันตลอดนะครับ ตอนนี้เองอ้นก็ยังมีรถที่ยังไม่ได้รีวิวอีกประมาณ สาม คัน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตกันเรื่อยๆครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีฮะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import นะครับ บ๊ายบาย